อำเภอปะคำเกษตรกรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักมีพื้นที่ด้านการเกษตรจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสองจุดสี่แปด ไร่ โดยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีครัวเรือนเกษตรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับสำนักงานเกษตรจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือนเพื่อเศรษฐกิจหลักของอำเภอปะคำได้แก่ข้าว และมันสำปะหลัง พื้นที่การขึ้นทะเบียนข้าวนาปีของอำเภอปะคำมีจำนวน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดสามหก ไร่ เกษตรกรบางส่วนยังมีความเข้าใจและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยวที่ไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยการเผาทำลายเพื่อให้พื้นที่สะอาดหรือเพื่อใช้พื้นที่ทำกิจกรรมการทางเกษตรอื่นๆ ต่อไปส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชนและสิ่งแวดล้อมในบริเวณดังกล่าวถูกทำลายไป สำนักงานเกษตรอำเภอปะคำจึงได้ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร T V System ในการส่งเสริมการผลิตและใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในพื้นที่การเกษตรอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาผลิตปุ๋ยหมักคุณภาพสูงช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เกษตรกรในพื้นที่มีความรู้และสามารถผลิตปุ๋ยหมักไว้ใช้ได้เองเพื่อลดต้นทุนการผลิตนอกจากนี้ยังเป็นการลดมลพิษทางอากาศเนื่องจากการลดการเผาในชุมชนได้อีกด้วย สรุปผลการดำเนินงาน เกษตรกรในพื้นที่อำเภอปะคำมีรายงานการส่งเสริมการผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์และวัสดุอินทรีย์ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ ตัน โดยในพื้นที่นาข้าวสามารถส่งเสริมการผลิตปุ๋ยจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรได้ถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัน ก่อให้เกิดผลดีคือเป็นการเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เกษตรกรมีความรู้ในการผลิตปุ๋ยหมัก เพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าวลดการเผาในชุมชน และลดมลพิษทางอากาศได้และเป็นการสร้างความตระหนักให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของการผลิตปุ๋ยจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ข้อดีการการหยุดเผาสรุปได้ ห้า ข้อดีคือ ดีที่ หนึ่ง อากาศดี ดีที่ สอง สุขภาพดี ดีที่ สาม ดินดี ดีที่ สี่ รายได้ดี และดีที่ ห้า สิ่งแวดล้อมดีนั่นเอง สำนักงานเกษตรอำเภอขอบพระคุณหน่วยงานในพื้นที่และพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ที่ร่วมด้วยช่วยกันลดการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้ลูกหลานเรานะครับ